รีวิวโต๊ะประชุมขาเหล็ก หก ขา รหัส ห้าศูนย์เจ็ดห้า รุ่นนี้ top โต๊ะดีไซน์ทรงเรือใบ โต๊ะมีขนาดกว้าง สามร้อยหกสิบ ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ และสูง เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร วัสดุโต๊ะเหล็กหนาทรงตัววีคว่ำ มี หก ขา ทำสีเหมือน top ตัวโต๊ะมีคานเหล็กตลอดแนว top top โต๊ะปิดผิวเมลามีนแบบพิเศษ ลายไม้เด่นชัด และรุ่นนี้ยังมีรางไฟแบบฝังแนวยาว สอง จุด และพร้อมกล่องปลั๊กไฟแบบทรงกลม สี่ อัน มีช่องเสียบ ยู เอส บี และปลั๊กไฟ สามารถหมุนปรับเปลี่ยนตำแหน่งได้ โต๊ะประชุมรุ่นนี้ออกแบบมาทรงสวย คุ้มค่าและคุ้มราคามากเลยค่ะ